สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ17 มีนาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของเบนเดวิสนะครับที่มีกูรูออกมาบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเลบรอนเจมส์นะครับจับมือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ FSG ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของโชต้าจะเป็นแกนสำคัญในการสร้างทีมใหม่และลิเวอร์พูลการันตีว่าจะซื้อกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนแน่นอนวันนี้เดี๋ยวมาติดตามได้นะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับยาธาตุตาจอมทองนะครับแล้วก็ยาถ่าย123ยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับส่วนยาธาตุเนี่ยก็ขับลมในกระเพาะกรดไหลย้อนช่วยได้นะครับสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้มาเริ่มต้นนะครับข่าวสารในวันนี้ที่เตรียมมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เราไล่เรียงกันไป เริ่มต้นอันแรกก่อนนะครับอย่างที่เราทราบกันเราเพิ่งเอาชนะวูฟแฮมป์ตันมา 1-0 นะครับแต่หลังจากจบแมตช์นี้ เราจะพักนานมากเลยนะครับ ลิเวอร์พูลจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือหลังเบรกทีมชาตินะครับก็คือวันที่ 4 เมษายน เราจะมีเวลาพักเนี่ยประมาณ2สัปดาห์ครึ่งเกือบ3สัปดาห์ นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูแผนกันหน่อยนะครับว่าในช่วงหลังจากนี้เนี่ยแผนการของสโมสรเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เจนคล็อปก็ยืนยันนะครับว่า เดี๋ยวในช่วงสัปดาห์นี้ เนี่ยหลังจากแข่งกับวูฟแฮมป์ตันเสร็จเนี่ยจะปล่อยให้นักเตะนะครับพักประมาณ2วันถึง3วันไม่เกิน3วันนะครับพักประมาณนี้หลังจากนั้นนักเตะเนี่ยจะกลับมาซ้อมต่ออีกนิดนึงนะครับวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยกลับมาซ้อมก่อนแล้วพอหลังจากเสร็จสิ้นสุดสัปดาห์นี้ก็จะไปพักเบรกทีมชาตินะครับ ก็คือต้องซ้อมก่อนซ้อมกับทีมก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปพักเบรกทีมชาตินั่นเองถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นมันมีแกลบว่างนะครับคือลิเวอร์พูลอ่ะสุดสัปดาห์นี้ไม่ได้เตะพวกบอลถ้วย FA ครับแล้วก็ไม่ได้เตะพรีเมียร์ลีกนัดตกค้าง บางทีมยังมีเตะนะครับเตะ FA ครับเตะพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างก็เลยเตะสุดสัปดาห์นี้แต่ลิเวอร์พูลไม่มีแล้วดังนั้นตรงนี้ gap เวลาตรงนี้ จะยังต้องซ้อมกับทีมไปอีกแป๊บหนึ่ง แต่ point สำคัญคือก่อนที่จะกลับมาซ้อมวันศุกร์วันเสาร์อะไรเนี่ยนะครับ ช่วงเนี่ยวันเนี้ย เชื่อว่านักเตะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกันแล้วพักแบบไม่ต้องซ้อมเลยนะครับประมาณ 2-3 วันอันนี้ถือว่าเจนคล็อปปล่อยให้นักเตะได้ไปชาร์จแบตกันนะครับนะอันนี้ก็คือ อัปเดตเกี่ยวกับ นักเตะในทีมเรานะครับส่วนเรื่องราวอนาคตของคล็อปเนี่ยอัปเดตสั้นๆแล้วกันเมื่อวานนี้มาร์คโคชิเก้นะครับซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับไปให้สัมภาษณ์กับสื่อสปอร์ตวันสื่อในประเทศเยอรมนีนะครับโดยยืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยังไม่ไปไหนจะยังไม่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับจะยังอยู่แล้วก็จะอยู่ลิเวอร์พูลจนครบสัญญา3ปีด้วย โดยโคซิเก้เนี่ยบอกว่าคล็อปเนี่ยยังไม่จบงานกับลิเวอร์พูล แล้วก็ยังไม่มีประตูบานไหนที่เปิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะออกไปไหนทั้งนั้นยังอยู่กับลิเวอร์พูลจนจบสัญญาแน่อีก3ปีครึ่งก็คือจนถึงปี 2024 เนี่ยข่าวลือใดๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่มีมูลความจริง ไม่มีมูลความจริงอันนี้คือสิ่งที่เอเย่นยืนยันนะครับดังนั้น confirm ได้ว่าคล็อปอนาคตยังเหนียวแน่นกับลิเวอร์พูลแล้วก็ฝั่ง FSG ก็ไม่มีแนวคิดที่จะปลดใดๆทั้งนั้นยังหนุนหลังคล็อปแบบเต็มที่นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของทีมชาติที่กำลังจะมาถึงใครติดทีมชาติกันบ้างดีโอโก้โชต้านะครับล่าสุดก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะอนุญาตปล่อยตัวด้วยคือก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้ติดตามข่าวผมมาตลอดผมก็จะรายงานให้ทราบนะครับว่าประเทศโปรตุเกสเนี่ย เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นโซนแดงสำหรับ ประเทศอังกฤษเขาก็จะมีการร่างโซนแดงว่าประเทศนี้ถ้าเป็นโซนแดงนะใครเดินทางไปที่นั่นมากลับมาจะต้องกักตัวซึ่งเดิมทีโปรตุเกสอยู่ในโซนแดงแต่ล่าสุด จากการประกาศล่าสุดเนี่ยโปรตุเกสถูกถอนจากโซนแดงแล้วดังนั้นโชต้าจึงสามารถไป ร่วมทีมโปรตุเกสได้ลิเวอร์พูลเลยปล่อยตัวอนุญาตนะครับดังนั้นเดี๋ยวจะไปโปรตุเกสนะ ทีนี้นอกเหนือจากโชต้าเนี่ยก็มีคนอื่นๆที่ติดทีมชาติแล้วก็จะต้องไปเล่นทีมชาติในช่วงพักเบรกนะครับ ก็จะมีอาโน นะครับ ก็ไปเล่นน่าจะติดไปเล่นใน ของอังกฤษนะครับส่วนเตียโก้คันทาร่าก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับไปประเทศสเปนนะครับส่วน แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยก็ติดทีมชาติสกอตแลนด์อยู่แล้วเป็นกัปตันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับพวกที่ต้องไปรับใช้ทีมชาตินะส่วน นาบีเกต้าเนี่ยจริงๆก็มีภารกิจกับทีมชาติกีนีเหมือนกันแต่ ลิเวอร์พูลไม่อนุญาตให้เกต้าไปครับ มีสิทธิ์ในการไม่อนุญาตให้ไปเพราะอะไรเพราะว่า ในโปรแกรมของประเทศกีนีเนี่ยที่จะต้องลงเล่นเนี่ยมันมี หลายพื้นที่นะครับ นะหลายพื้นที่ที่ถ้าไปเล่นเนี่ย มันเป็นพื้นที่สีแดงซึ่งดังนั้นถ้ากลับมาจะต้องกักตัวซึ่งลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ครับที่จะไม่ปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมชาติในยุคโควิด -19 แบบนี้ดังนั้นอันเนี้ย มีการยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะ ไม่ให้สิทธิ์นะครับ เกต้าไปเล่น ในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็เกต้าก็จะต้องได้อยู่กับทีมไม่ต้องเดินทางไปเล่นทีมชาตินะครับอันนี้ก็ confirm นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันต่อนะครับที่เรื่องราวนะครับของ สภาพทีมอื่นๆไปกันสั้นๆโจโกเมสอัปเดต Instagram Story นะครับนะ ก็เป็นตัวเองออกกำลังกายในโรงยิมแต่สิ่งที่มันอัปเดตจากครั้งที่มันผ่านมาคืออะไรครับให้เพื่อนๆดูอันนี้ เดี๋ยวนะผมจะกดเลื่อนไปนี่ครับตรงท้ายๆ เป็นครั้งแรกๆครับที่ โกเมสนะครับสามารถออกมาวิ่งภายนอกอาคารถือว่าเป็น step up ทีละนิดนะครับและกันนะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นสำหรับการฟื้นฟูร่างกายสำหรับโจโกเมสนะครับส่วนขณะเดียวกัน ใน IG Story ของฟานไดก็มีการอัพเช่นกันเห็นไหมเนี่ย นะครับ
Heart just turned purple, 360 up front.
นะครับ ก็ตัวเองก็ยังซ้อมอย่างต่อเนื่องครับมีวิ่งมีอะไรฟานไดเนี่ยอย่างที่เจนคอปบอกครับว่าสภาพร่างกายฟานไดเนี่ยดีกว่าโกเมสถ้าเปรียบเทียบฟานไดใกล้เคียงกว่ารองลงมาโกเมสแล้วก็รองลงไปเป็นมาติปประมาณนี้ มาดูเรื่องราวที่เป็นหนึ่งในพาดหัวของวันนี้นะครับนั่นก็คือโชต้าครับ เขาเนี่ย จะเป็น key สำคัญในการสร้างทีมยุคใหม่ของลิเวอร์พูล นะทีมยุคใหม่ที่จะสร้างหลังจากนี้จะมีโชต้าเป็นส่วนสำคัญเลยแล้วก็ได้รับการยืนยันด้วยนะครับว่าตำแหน่งกองหน้าจะเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูล จะทำการเสริมทัพเป็นอันดับแรกๆในซัมเมอร์นี้คือแบบเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเหตุผลก็คือการที่เราขาดหายโชต้าไป3เดือนแล้วโชต้ากลับมาเนี่ยสร้าง Impact ในทันทีเจอร์เก้นคล็อปชมเลยว่าโอ้โหกลับมาแล้วสร้าง Impact ในทันที2นัดเนี่ยทำ1ประตูกับ1 assist ก็คือ assist เกมกับไลซิกแล้วก็1ประตูในเกมที่ชนะวูฟแฮมตันนะครับ อันนี้แสดงเห็นแล้วว่าเราโคตรคิดถึงเขาเลย นะเราโคตรคิดถึงเขาแล้วก็ ที่ผ่านมาพอตอนที่ไม่มีโชต้าเนี่ย โอริกี้ ชากิรี่หรืออะไรก็ตามยังทดแทน3แนวรุก3ประสานได้ไม่ดีพอมันเลยทำให้3ประสานเนี่ย โชซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ย ไม่มีคนมากดดันและ แถมไม่กดดันไม่พอยังหมุนไม่ได้อะยังแบบ rotation ไม่ได้ทำให้พวกนี้ล้า ดังนั้นแผนงานในซัมเมอร์นี้ครับ คนที่เขียนข่าวนี้ก็คือไซมอนฮิลส์นะครับไซมอนฮิลส์เป็นนักข่าวสายหงแดง ของเว็บ The Athletic UK ครับเขายืนยันจากวงในครับว่าวงในบอกเขามาว่า แหล่งข่าวบอกมาว่าลิเวอร์พูลจะซื้อกองหน้าแน่ๆ1คนตัวรุกอะ forward นะครับ new forward 1คนแน่นอน ส่วนสเปคนั้น ฟังให้ดีนะครับสเปคอันนี้สำคัญมาก จะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อเพิ่มทางเลือก จะไม่ใช่การเข้ามาแทนคนใดคนหนึ่งดังนั้นในเบื้องต้นคือสโมสรลิเวอร์พูล ก็คือจะไม่ปล่อยซาร่ามาเน่ฟิมิโน่แน่ๆ แล้วก็จะใช้โชต้าเนี่ยจะเป็นแกนนำคนใหม่ของทีมใน หลังจากนี้ก็คือ4คนนี้เป็นแกนนำทีเนี้ยคนที่จะเสริมเข้ามาใหม่คือจะเป็นคนที่5ที่จะต้องเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยลิเวอร์พูลจะสามารถฝากผีฝากไข้ได้ว่า5คนนี้สามารถหมุนกันได้โดยที่โอเคหน่อยไม่ใช่แบบเหมือนที่ผ่านมาว่าโอริกี้ชากิรี่แบบฝากผีฝากไข้ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับการยืนยันมานะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนงานของลิเวอร์พูลเรา ที่นำมาฝากกันนะ โอเคทีนี้มาดูกันที่ข่าวนี้ครับ ทาง Mundo Deportivo นะครับสื่อของสเปนเนี่ยเขาก็เขียนว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะ เขาเล็งเลยที่อยากจะได้ฮาแลนด์แต่คู่แข่งเยอะเขาว่าอย่างนั้นคือมุนโดต้องอธิบายก่อนว่าธรรมชาติของสื่อมุนโดเป็นสื่อในแคว้นคาตาลันเป็นสื่อในท้องถิ่นเอาง่ายๆเป็นสื่อท้องถิ่นของบาร์เซโลนา นะครับบาร์ซ่าเนี่ยเขาอยากได้ฮาแลนด์จริงๆนะในแผนงานใหม่เขาแต่เขาก็บอกว่ามีหลายทีมสนใจยูเว่แมนยูเชลซีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดต่างสนใจทั้งนั้นแต่ละทีมก็มีมุมที่ว่าถ้าอยากได้จะต้องยังไงยังไงซึ่งนักข่าวที่คนเขียนในชื่อว่าเฟร์นันโดโปโรนะครับก็เป็นนักข่าวคนดังของเว็บนี้ เขาก็เขียนถึงลิเวอร์พูลได้ว่าลิเวอร์พูลเองก็อยากได้ฮาแลนด์นะแล้วถ้าเกิดว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยก็จะพิจารณาปล่อยคนใดคนหนึ่งซาร่ามาเน่ ฟิมิโน่จะต้องปล่อยคนใดคนหนึ่งแล้วก็จะไปเอาฮาแลนด์มาแทนนั่นคือสิ่งที่มุนโดบอก นะ ทีนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อครับว่า ถ้ามุนโดบอกแบบนี้แต่คุณดูสิ่งที่นักข่าวสายหงแดงของเราบอกสิว่า สามภาษาเราจะไม่ถูกปล่อยแต่จะเป็นการซื้อเข้ามาเพิ่มคนหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มทางเลือก option แต่ไม่ใช่ซื้อเข้ามาแทน คือสนฮาแลนด์ไหมเนี่ย ผมก็ว่ามันก็มีมุมที่เราสนอยู่แต่โอกาสได้ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันยากโอกาสน้อยมากๆแต่ในเรื่องของการขายตัวหลักเนี่ยแผนงานลิเวอร์พูลจะไม่ขาย นะในเบื้องต้นนะดังนั้นก็อ่ะลองฟังแล้วก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับประมาณนี้แต่ส่วนบาร์ซ่าเนี่ยเขาเล็งฮาแลนด์แน่ๆนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวต่อไปเป็นข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเลบรอนเจมส์นะครับ แล้วก็ partner ทางธุรกิจของเลบรอนเจมส์ด้วยครับแมเวริกคาร์เตอร์นะครับเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นเพื่อนของเลบรอนเจมส์ซูเปอร์สตาร์ NBA คนนี้นะครับ โดย เรื่องนี้ยืนยัน confirm ว่าน่าจะเป็นข่าวจริงแน่นอนเพราะว่า ลินดาเฮนรี่นะครับหรือว่าภรรยาของจอห์นเฮนรี่เป็นคนทวีตอันนี้เองเลยแล้วก็เอาลิงก์ข่าวมาแปะเลยว่า ยินดีต้อนรับนะครับ การเข้ามาของเลบรอนเจมส์แล้วก็มาเวริกคาร์เตอร์ที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับกลุ่มทุน FSG นะครับ โดยถ้าคลิกเข้าไปในลิงก์ข่าวเนี่ยที่ลินดาเฮนรี่เขาทวีตไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับลิงก์นี้ ซึ่งเป็นข่าวจริงครับข่าวมาจาก Boston Global นะครับเป็นสื่อท้องถิ่นในบอสตันรายงานนะครับว่า FSG นะครับทำการจับมือกับเลบรอนเจมส์เป็น partner ทางธุรกิจกันเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า คือเดิมทีเรา ถ้าใครหลายๆคนก็น่าจะทราบกันนะครับว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยมีหุ้นเขาซื้อหุ้นลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อปี 2011 จำนวน 2% ตอนนั้นซื้อมาประมาณ 4 ล้าน แล้วมูลค่าตอนนี้เพิ่มไปประมาณ 30 40 50 ล้านแล้วมูลค่าพุ่ง แต่นั่นเป็นหุ้นส่วนแค่เล็กน้อยมากๆแค่ 2% แต่การที่ ตอนนี้เปลี่ยนสถานะแล้วครับ คาร์เตอร์กับเลบรอนเจมส์เนี่ยจับมือกันแล้วมาเป็น partner กับลิเวอร์พูลเนี่ยแปลว่าหุ้นส่วนจะต้องมากกว่า 2% แล้ว เพราะว่าเป็นหุ้นเขาเรียกว่าเป็น partner ทางธุรกิจเนี่ย อันนี้ ส่วนนี้เขาวิเคราะห์สื่อเขาบอกไว้ว่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มในเรื่องของการภาพลักษณ์การตลาดมูลค่าของ FSG จะเพิ่มขึ้นแน่นอนและที่สำคัญนอกเหนือจากการได้เลบรอนเจมส์แล้วล่าสุดกลุ่มทุน Redbird Capital ที่ผมเคยรายงานนะครับว่า จะเข้ามาซื้อหุ้นจำนวน 11% หรือราคาราวๆ750 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ตรงนี้ก็ได้รับการอนุมัติจากทาง FSG แล้ว FSG ยอมรับข้อเสนอตรงนั้นแล้วที่จะขายหุ้นจำนวน 11% ให้กับ Redbird Capital ดังนั้นนี่จะเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ FSG หาผู้ร่วมลงทุนเข้ามาเพิ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าของ กลุ่มทุน FSG เป็นองค์กรที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาล้วนๆเลย เบสบอลฟุตบอล รถ NASCAR นะครับ แล้ว หลังจากนี้น่าจะมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องด้านกีฬาเพิ่มอาจจะซื้อทีมอะไรเพิ่มเป็นไปได้แล้วเงินทุนที่ได้มาหมุนเวียนในส่วนนั้นอาจจะมีการอัดฉีดลงไปในทีมเบสบอลในลิเวอร์พูลของเรา แต่ตรงนี้ยังไม่ได้รับการการันตีว่า จะมีการอัดฉีดแบบตรงๆขนาดไหนหรืออะไรยังไงแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมขอประชาสัมพันธ์เพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะกันว่าเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นสกู๊ปพิเศษอย่างที่ผมเคยทำในเรื่องของ Nat Phillips มาเนี่ยก็คือรายการใหม่ของผมเนี่ยเป็นคลิปสั้นเกี่ยวกับ ลิเวอร์พูลนะครับ เนี่ยนะครับแป๊บนึงนะขอคลิกเข้าไปดูเรื่องเล่าเราหงส์นะครับตอนล่าสุดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ Nat Phillips ใช่ไหมแต่เดี๋ยวตอนใหม่ผมเล็งไว้แล้วว่าผมจะทำเรื่องนี้เกี่ยวกับ FSG ที่หาผู้ร่วมลงทุนอย่างเลบอนเจมส์เข้ามา Red Bird Capital เข้ามามันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้อะไรให้กับลิเวอร์พูลได้บ้าง ผมจะไปหาข้อมูลตรงนั้นมาแล้วฝากติดตามด้วยเดี๋ยวขอเวลาทำสักวัน2วันนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้จากเรื่องราวนี้ไม่พอนะครับยังมาดูกันที่เรื่องราวนะครับ ของเบนเดวิสนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ผมขึ้นไว้บนพาดหัวของวันนี้เหมือนกันว่าเขายังมีอนาคตกับลิเวอร์พูลหรือไม่ นะครับโดยวันนี้มาดูข้อมูลจากอดีตนักเตะนะครับ ที่ชื่อว่าวีแลนนะครับคนนี้นะครับนี่ เขาชื่อว่าโนเอล วีแลน โนเอลวีแลนเนี่ยเป็นอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกแล้วก็อดีตกองหน้าในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับ เขาให้สัมภาษณ์นะครับแบบ exclusive นะครับกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับสื่อ เว็บไซต์เจ้าหนึ่งที่เป็นรายงานข่าวฟุตบอลอยู่เรื่อยๆนะครับ เขาก็วิเคราะห์ว่าเบนเดวิสเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าที่จะมีอนาคตกับลิเวอร์พูลแล้วดูทรงแล้วเนี่ย เซลติกอาจจะมาซื้อตัวไปจากลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ไล่เรียงกันก่อนครับถ้าใครได้ฟังที่คล็อปให้สัมภาษณ์ ล่าสุดเกี่ยวกับเบนเดวิสนะครับคล็อปบอกว่าเบนเดวิสเป็นนักเตะที่ดีนะแต่เบนเดวิสยังต้องปรับตัวกับอีกหลายๆสิ่ง All this stuff here as well ต้องปรับตัวในอีกหลายๆสิ่งกับทีมลิเวอร์พูลยังมีหลายหลายอย่างที่ต้องปรับตัวอีกมากมายเบนเดวิสจะได้เล่นแน่เมื่อเขาพร้อมได้เล่น He will be play when he will play ก็คือเมื่อเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะได้เล่นแต่มันก็แปลตรงตัวเลยครับว่าเบนเดวิส การปรับตัวอะไรต่างๆนานาในการซ้อมน่าจะยังแบบตามเพื่อนไม่ทัน เชิงนั้นเลยถ้าวิเคราะห์จากที่คล็อปป์พูดและซึ่ง วีแลนเนี่ย ก็ออกมาพูดเหมือนกันครับ นะวีแลนก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า ดูทรงแล้วเนี่ยนะ เบนเดวิสไม่น่าที่จะไปรอดกับลิเวอร์พูลคือแน่นอนพอเบนเดวิสได้ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยหลายฝ่ายก็เฝ้าจับตามองดูเดวิสเพราะว่าการย้ายมาลิเวอร์พูลนั่นคือการ step up จากเบสตันมาลิเวอร์พูลมันเป็น step ใหญ่มากๆนะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่เซอร์ไพรส์ครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเบนเดวิสในตอนนี้ที่ว่าไม่ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูล ตัวนักเตะเอง ย้ายมาลิเวอร์พูลก็มีความเชื่อมั่นลึกๆว่าจะสามารถดีพอที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลได้แต่ถ้าดูจากทิศทางของลิเวอร์พูลตอนนี้ ลิเวอร์พูลอาจจะรู้สึกว่านักเตะไม่ได้ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลจากการซ้อมในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้เห็นว่า คือจริงๆอ่ะผมว่ามันสามารถใช้เวลามากกว่านี้แล้วสามารถปรับตัวได้นะแต่ในเบื้องต้นอ่ะ ยังเป็นรองนัทฟิลิปยังเป็นรองโอซานคาบักอยู่เยอะสำหรับเบนเดวิสนะครับทีนี้เขาก็มองว่ามาตรฐานของเบนเดวิสเนี่ยวีแลนบอกมาตรฐานของเบนเดวิสน่าจะไม่เหมาะกับลิเวอร์พูล เขาคิดว่าทีมที่เหมาะกับ เบนเดวิสมากกว่านั่นก็คือเซลติกในสกอตแลนด์ นะซึ่งเขาเชื่อว่าเซลติก ที่จริงๆเซลติกอ่ะเขาก็สนใจเบนเดวิสตั้งแต่ก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วแต่เป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตัวมาก่อนและเขาเชื่อว่าเซลติกจะไปคว้าตัวเบนเดวิสอีกทีหนึ่งในซัมเมอร์นี้เราซื้อเบนเดวิสมาในราคาประมาณ 1.6 ล้านไม่แพงนะครับ 1.6 ล้านเท่านั้น หรือถ้าพูดแบบเต็มๆก็คือ1,600,000 ปอนด์ ดังนั้นเราถ้าขายต่อในช่วงซัมเมอร์สัก2ล้านเราก็ได้กำไรแหละอันนี้ มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันครับแต่ว่ายังไงก็ตามให้รอติดตามกันต่อไปครับอันนี้เป็นเพียงบทวิเคราะห์จากกูรูคนหนึ่งที่เปิดเผยเหตุผลแล้วก็มันสอดคล้องกับที่คล็อปป์พูดแต่ผมว่าอยู่ที่ตัวเขาด้วยว่าเขาจะสู้ไปจนถึงจบซีซั่นนี้แล้วจะยังไงกันต่อถ้าขาย ก็ได้ทุนได้น่าจะได้กำไรแน่ๆหรือถ้าไม่ขายนั่นแปลว่าเขาจะต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองเห็นว่า เขาดีพอสำหรับลิเวอร์พูลด้วยนะครับทิ้งท้ายกันที่สีสันอันนี้นะครับเกี่ยวกับในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะไม่รู้ว่าเขาทำล้อหรือว่าอะไรยังไงนะครับล่าสุดนี่ เห็นไหมครับอันนี้ตรงโปรไฟล์สโมสรลิเวอร์พูล และตรงเนี้ย ซูมเข้าไปดูครับ เห็นตรงที่มันเป็นรูปสนามไหมและเขียนว่าปุสกัสอารีนากลายเป็นว่ารังเหย้าลิเวอร์พูลตอนนี้กลายเป็นปุสกัสอารีนาไปแล้วน่าจะลืมเปลี่ยนออกหรือเปล่าหรือว่า อาจจะเขียนไว้ระบุไว้จากเกมล่าสุดที่เราเอาชนะไลซิกมาอันนี้ก็งงๆเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นที่ขำกันมากเลยนะครับ ในโลกออนไลน์ว่า พรีเมียร์ลีกล้อลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนี่ยว่าแอนฟิลด์เนี่ยเล่นไม่ดีก็เลย ก็เลยเจิมซะเลยว่าไปที่ปูสกัสอารีนาดีกว่าชนะ2นัดรวดเลยนะครับอ่ะก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวคอนเทนต์จะมีนำมาเสิร์ฟในช่วงเบรกทีมชาติไม่ได้ไปไหนแน่นอนมีข่าวอะไรมาอัปเดตแน่นอนแล้วก็มีสกู๊ปพิเศษอย่างเรื่องที่ผมบอกเกี่ยวกับ FSG แล้วก็ผู้ที่จะมาลงทุนเดี๋ยวจะไปขุดเจาะลึกมาให้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ ยาถ่าย123นะครับเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองด้วยนะครับแก้กรดไหลย้อนนะครับขับลมในกระเพาะสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแอดไลน์แฟนเพจ Facebook เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ